มิถุนายนกรกฎาเนี่ยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี Songchannel Truck รักสวนยางทุกทุกท่านครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ช่อง YouTube Songchannel ครับ Truck รักสวนยางเนาะ เมื่อนี้ก็อยู่ยังสวนยางไร่ธัชชานนท์เหมือนเดิมครับ แนะนำวิธี กรีดยางอ่อน ให้หน้าสวยแล้วก็น้ำยางออกดีครับ ยางนี้เป็นยาง ยางอายุ สิบสอง ปีครับ อันนี้ยางเปิดกรีดปีที่สองแล้วครับ อันนี้ปีแรกข้างบนนี่เปิดติดปีแรกครับ ปีแรกเปิดไปประมาณ สองเดือน แล้วก็ปิดไปแล้วก็ปีที่แล้ว ถ้าปีนี้ครับ สำหรับวิธีกรีดก็ เปิดกรีดใหม่ก็ชักเส้น เส้นหัวครับ อันนี้เส้นหัวเนาะมองไปถึงจุดเริ่มต้นที่เราจะกรีด อันนี้ฟังเส้นฝั่งเส้นท้าย ชักล่องครับ ขีดเส้นให้น้ำยางลง ตอกลิ้นนี่ตอกข้อยูครับพอประมาณเนาะจะตอกให้ลึกถึง จะตอกเข้าไปลึกฮอด ฮอดน้ำยางอย่าให้น้ำยางซึมมากๆครับ ถ้าน้ำยางถ้าน้ำยางซึมมากๆแล้ว มันจะทำให้แผลตรงที่เขาตอกเนี่ยมัน เสียเนาะแผลอาจจะเน่าเนาะ ดึงที่เส้นแล้วครับ กรีดเข้าไปครับ ถึงน้ำยาง อีกรอบครับ แล้วก็ซอย แนบปีกกับ หน้ายางเลยครับ แนบแบบไม่ต้องแนบ เปี้ยแบบนี้ครับก็ อ้าออกมาสักหน่อยประมาณแปดสิบห้าองศาเนาะ ถ้าแนบ จังสีเลยบางเทื่อมันกะมีตุ่ม มีตุ่มสนิมมันก็ทำให้บาดได้ครับ ยางอ่อน สำหรับเส้นที่ขีดนี่คือเพื่อให้หน้ายางเราสวยตรงเนาะ ตรงไปแนวเดียวกันครับ ถ้าว่าขีดหัวไว้เวลาเขาปักมีดจิกมีด อาจจะล้ำไปหลังมั่งอาจจะล้ำ เลยมาข้างหน้ามั่งก็สิก็ได้ครับ มันจะทำให้หน้ายางเขาบ่ค่อยตรงเนาะ สำหรับมือใหม่ครับขันมืออาชีพ มืออาชีพก็ไม่ต้องดึงไม่ต้องชักเส้นก็ได้ครับ แต่ว่าคุณต้องทำให้ต้องจิกให้ตรงเส้นเดิม มากที่สุดครับหน้ายางถึงจะไม่เบี้ยวนะ เส้นก็ชักไว้เหมือนเดิมครับชักยาวเลยก็ได้ครับขีดเป็นเส้นเราๆไว้เนาะ ให้มันเป็นเส้นเงาไว้เลย เวลาเขาจิกมีดปั๊บจิกก็จะจิกตรงเส้นพอดี ที่เส้นเนี่ยจะดึงก็ได้ไม่ดึงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าดึงก็ มันจะทำให้เรา ถ้าดึงที่เส้นก็จะ เห็นแผลกรีดได้ง่ายขึ้นหน้ายางที่เรากรีดนะ เห็นได้ชัดเจนครับ แต่มันก็จะเสียเวลานิดนึงครับช่วงที่เราดึงขีดเส้นเนาะ ประมาณสัก สามสี่วิเพิ่มมาจากปกติถ้าเรา ถ้าเราไม่ดึงเส้นก็จะเร็วขึ้นประมาณสามสี่วิต่อต้นนะครับเนาะ เป็นยางอ่อนยางสาวครับ ยาง อายุประมาณสิบสองปี ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับผสมผสมกันไปเนาะ อันนี้เปิดกรีดปีแรกปีที่แล้วปีนี้ปีที่สองครับ ต้น ที่เส้นก็ ถ้าอยากเห็นชัดก็ดึงออกครับ อยากเห็นแผลกรีดชัดก็ดึงดึงที่เส้นออกเนาะแล้วก็ กรีดเข้าไปครับกรีดเข้าไปเลย กรีดจนถึงท่อน้ำยางครับ ก็แนบมีดซอยเลยครับ กรีดยางอ่อนนี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง กรีดเข้าแกนไม้นะเพราะว่าเปลือกเปลือกยางมันจะบางครับ เปลือกยางมันบางแล้วมันจะทำให้เขากรีดถามว่าระวังมันจะเข้าแกนไม้ไว้เห็นไหมครับแผลนี่ เป็นแผลแผลแผลบาด บางเทื่อปาดแล้วซัวสิออกได้กัน แผลยาวครับ ระยะห่างจากถ้วย กับแผลกรีดกับประมาณ หนึ่งช่วงมีดครับผม จากลวดมัดนะหนึ่งช่วงมีด เพื่อเวลาเขาหยอดกรด ไอระเหยจากน้ำกรดจะได้ประทำไร่ นายางครับ เพราะว่าบางเทื่อ ไอระเหยจากน้ำกรดที่เขาหยอดมันจะทำให้ ตรงผิวกรีดนี่แห้ง แล้วก็เส้นยางเราจะแห้งไว เฮ้ยสมุนกินอะไรกัน โอ้ เดี๋ยวทดลองแบบบ่ดึงขีดเส้นครับผม กินเข้าไปครับ กินไว้แล้วก็ดึงออกครับ มันก็จะเป็นม้วนออกมาครับขี้บางนี่ นี่ขี้บางครับขีดขี้บางนะ ขีดขี้หนาขี้บาง น้ำยางก็ออกเท่ากันเลยครับ แต่ถ้ากรีดขี้หนา หนายางเขาก็จะเปลืองตรงนี้แผลกรีดก็จะเปลืองเนาะ กรีดขี้บางก็จะประหยัดหน้ายางครับอีกนึงก็จะได้ไปใช้พื้นที่เยอะเนาะ ตรงแผลนี่ กรีดไปแล้วสิบสามมีดครับนี่มีที่สิบสี่กำลังกรีดวันนี้เนาะ มีที่สิบสี่กำลังกรีดมือนี้ครับ น้ำยางก็จะหยดประมาณนี้ครับหยดช้าหน่อยเนาะกลางวันน้ำ กรีดกลางวัน ยางน้อยครับต้นยางไม่ค่อยใหญ่ ยางน้อยก็จะออกน้อยเพราะว่าท่อน้ำยางมันเล็ก ไอเซนฝั่งนี้จะหมดแล้วครับตรงนี้นะ ต้องย้ายใหม่ครับ ดึงออกเลยครับ ดึงเส้นออกไปด้วยเลย เวลานั้นก็กรีดแบบนี้ครับ เอากาบไม้ออกจากลิ้นเนาะ ลิ้นก็ดึงออกครับ ชักขึ้นแบบนี้ครับ ประมาณสองข้อมือเนาะ ชักยาวก็ได้ครับแต่ว่าถ้าชักยาวแล้วมัน ตัวนี้ผิวมันจะตื้นไว เขาก็ต้องค่อยซักดูๆอยู่แล้วครับ เวลาต่อลิ้นก็ตอกพออยู่ครับ แค่อยู่นะ อย่าให้น้ำยางเยิ้มออกมา เก็บขี้ไม้ออกหน่อย จิกตรงเส้นครับ แล้วก็ตวัดออกมา เนื้อหยิบครับ ที่กลางวันน้ำยางก็จะมาซากกลางคืนนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิเนาะ อุณหภูมิเย็น น้ำยางก็จะไหลดีครับ อย่างเช่นหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวน้ำยางออกไหล ช่วงระยะหนาวนี่ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็ออกหลายครับ ตอนหน้าหนาวก็มีข้อเสียคือกันครับ ไอ้เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยมันบางเทื่อเขากรีดเข้าไปบางๆมากๆนะ ไอ้เบียดหลายๆแล้วมันสีบ่งอกครับ เนื้อเยื่อเจริญมันจะแห้งยุบหายไป เวลาหน้าหนาวครับอากาศมันแห้งเนาะเย็นอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นอากาศแรงครับหน้าหนาวเนาะ มันจะทำให้คันเขากรีดเบียดเข้าไปเยอะๆกรีดเบียดเนื้อเยื่อเจริญเข้าไปหลายๆแล้วมันสี ทำให้เนื้อเยื่อเขาบ่งอกคือว่ามันแห้งหายไปเลยครับมันจะแห้งไปเลย ดังนั้นแล้วเวลากรีดยางอ่อนเราก็ต้อง กรีดยางอ่อนหน้าหนาวนี่ให้ ไม่ต้องกรีดเข้าไปลึกถึง เข้าไปเบียดหลายครับผม กรีดพอประมาณพอเห็นท่อน้ำยางสักสี่ท่อหาท่อก็โอเคครับว่าต้องเบียดเข้าไปถึง ท่อน้ำเลี้ยงเนาะ ก็ต้องเบียดฮอดเนื้อเยื่อเจริญ มันจะทำให้หน้ายางเรา งอกไวแล้วก็ไม่แห้งไม่ยุบครับ อันนี้ก็ยางต้นน้อยครับ เล็กบุเล็กกับไงก็แขนนิดนึงครับผม <laughs> เท่าต้นขานี่แหละเท่าขานี่แหละ เปิดกี่ปีที่แล้วครับ ยางสาว สาวแต่ไม่ซิง เพราะว่าเปิดกรีดไปแล้วปีที่แล้ว กรีดตัวก็ระมัดระวังครับผม ป้องกันการบาดเนาะ แค่บาดนี่ถ้าไม่เข้า เวลากรีดทับหน้าแล้วมันจะกรีดลำบากครับเพราะว่ามันจะเป็นตุ่มเป็นตอเป็น ตะปุตะปัด กรีดเข้าไปครับ ตวัดออกมา ตามจริงแล้วกรีดกลางคืนจะออกดีกว่ากลางวันครับ แต่ว่าถ่ายทำคอนเทนต์กลางคืนก็ วิสัยทัศน์ทัศนวิสัยก็บ่ค่อยดีครับมันมืดเนาะ เหตุกลางคืนกลางเว้น ถ่ายกลางวันมันก็จะ ดูดีขึ้นสว่างขึ้นเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ไม่เหมือนกลางคืนนะกลางคืนนะกะสิมืด กลางวันนี่เหมาะสำหรับทำคอนเทนต์มากๆเลยครับแต่ว่าบ่เหมาะสำหรับการคิดเอาจริงเอาจังเนาะ <laughs> สิบห้านาทียี่สิบนาทีมันก็ไม่หยุดมันก็ไม่หยุดแล้ว อย่าง อืมขน บงขนบงขน มันจะมีประจำนะครับช่วงเดือน มิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยเนาะ กับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เสียเวลามาประมาณนึงแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับทุกๆการรับชมครับผม และพี่น้องผู้เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับกด subscribe ด้วยอย่าลืมกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะอัปโหลดให้เบิ่งกันครับผม สำหรับผู้ชม ที่ติดตามกันมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แชร์ออกไปหลายๆให้พี่น้องชาวสวนยางมาเบิ่งนำกันครับผมสำหรับสวนยางมือใหม่เนาะ สำหรับผู้เป็นมืออาชีพอยู่เลยก็ ชมแรกก็ช่วยกัน คอมเมนต์ออกมาแลกแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปน้องแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า